สวัสดีค่ะ วันนี้มาไกลหน่อยนะคะ เราจะมาโชว์มาอัปเดตค่ะ เคียงโขงพูลวิลล่าค่ะ บ้านพูลวิลล่าเชียงคาน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่เวลา 15.35 นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่ค่ะ ขออนุญาตเซตภาพเซตเสียง สัก 3 นาทีค่ะ วันนี้รับบทเป็นโฟร์แมนสาวท่านหนึ่งค่ะ อยากจะพาชม เนื้องาน บ้านพูลวิลล่าที่เชียงคานนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทีมงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเหลืออีก1นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังชมไลฟ์อยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงคานค่ะ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยค่ะ ก็อย่างที่หลายคนที่เคยมาเที่ยวเชียงคานค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง high season หน่อยค่ะ เรามาอัปเดตบ้านพูลวิลล่ากันค่ะ ชื่อโครงการเคียงโขงพูลวิลล่าค่ะ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของแกรนด์วิววิลล่าเลยนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากๆค่ะ แดดอาจจะจ้านิดนึงค่ะ แต่ว่าในส่วนของอากาศไม่ได้ร้อนจนเกินไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวพื้นที่ของโครงการค่ะ อยู่ที่ไหน แล้วก็มีแปลงไหนบ้าง ซื้อบ้านโครงการเคียงโขงพูลวิลล่าจะได้อะไรบ้างค่ะ ก็โครงการเคียงโขงพูลวิลล่าเชียงคานค่ะ ก็จะอยู่ที่อำเภอเชียงคานค่ะ ที่จังหวัดเลยค่ะ ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเชียงคานเลยค่ะ ระยะทางในถ้าจับจุดที่โครงการตั้งอยู่ค่ะ ก็จะอยู่ระหว่างแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถนนคนเดินค่ะ ตรงที่โครงการตั้งอยู่ก็จะห่างจากถนนคนเดินเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แหล่งท่องเที่ยวของภูทอกค่ะ ที่นักท่องเที่ยวนิยมค่ะ เข้าไปชมทะเลหมอกค่ะ ก็ห่างจากทะเลภูทอกเพียง 3 กิโลเมตรเช่นกันค่ะ อยู่ตรงถนนเชียงคานปากชมค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปให้ดูเส้นทางการมาโครงการนะคะ เนื่องจากว่าเป็นบ้านพูลวิลล่าค่ะ เราก็จะเลือกทำเลที่ตั้งที่ไม่ได้เดินทางลำบากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ติดถนนเส้นหลักจนเกินไปค่ะ โครงการจะห่างจากถนนเส้นหลักเพียงประมาณ 100 เมตรเท่านั้นค่ะ ก็เราจะเห็นว่าที่รถสัญจรไปมานั่นคือถนนเชียงคานปากชมค่ะ เดินทางไปถนนคนเดิน แก่งคุดคู้ภูทอก แล้วก็ร้านกาแฟต่างๆค่ะ ง่ายมากๆ ใช้เวลาเพียง 3-5 นาทีค่ะ แน่นอนค่ะ พอเป็นพูลวิลล่าไม่ได้ติดถนนจนเกินไปเลย ทำให้บ้านค่ะ มีพื้นที่ส่วนตัว ในการที่จะ ปาร์ตี้หรือว่าสังสรรค์ในบ้านพูลวิลล่านั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ติด นิสัยถ่ายวิดีโอเร็วๆเกินไป โอเคค่ะ นี่เลย ค่ะ พอเรารู้ทำเลที่ตั้งแล้วแน่นอนค่ะ เราเรื่องของน้ำท่วมเราไม่ต้องพูดถึงเลย เรามาอยู่ที่หน้าโครงการกันสำหรับตัว พูลวิลล่าเชียงคานค่ะเฟสที่2ค่ะ จะยัง ว่างให้ลูกค้าค่ะ หรือท่านที่สนใจที่จะ ต้องการเป็นเจ้าของพูลวิลล่าค่ะ เราก็ยังมีสิทธิ์ให้ท่าน อีก3เอกสิทธิ์เท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะสำหรับ บ้านพูลวิลล่าในชั่วโมงนี้ เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่อยู่ระหว่างก่อสร้างค่ะ วันนี้ก็ได้พาลูกค้ามาชมค่ะ ทำเลของโครงการค่ะ อีกท่านหนึ่งที่สนใจพูลวิลล่าค่ะ สวัสดีคุณปูเป้นะคะ ฝากกดแชร์แล้วก็กด ไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของทำเลที่ตั้งแล้ว ก็ในส่วนของ การเดินทาง ส่วนใหญ่แล้วก็คนที่มาเที่ยวเชียงคานค่ะ ก็จะไปเที่ยวในจุดสำคัญที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ค่ะ แน่นอนเดินทางง่าย แล้วก็ไม่ติดถนนเส้นหลักจนเกินไป มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวค่ะ อีกอย่างก็คือการ ดีไซน์บ้านที่ เปลี่ยนไปจากรูปแบบเดิมค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เนื่องด้วยว่าความนิยมชมชอบของบ้าน ก็จะเป็นแบบสไตล์นอร์ดิก แชร์เรียบร้อยแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ แล้วก็พอเราได้มีการ ปรับปรุงค่ะ ปรับเปลี่ยนพูลวิลล่าที่แตกต่างกันออกไป ก็จะเป็น มีแบบบ้านให้เลือก2แบบ เป็นแบบบ้านนอร์ดิก แล้วก็เป็นแบบบ้านโมเดิร์นลักชัวร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูค่ะ โอเค สำหรับบ้านพูลวิลล่า เฟส 2 นะคะ ของเคียงโขงก็จะมีบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ เป็นฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งตัวห้องนอนเราจะไม่ได้ออกแบบขนาดใหญ่จนเกินไปค่ะ มีในส่วนที่ให้ความสำคัญคือส่วนของพูลวิลล่า แล้วก็ ส่วนของห้องสันทนาการค่ะ ที่เอาไว้ปาร์ตี้ค่ะ ไว้สังสรรค์สำหรับใครที่มาพักผ่อนหรือมาเที่ยวที่เชียงคานค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงตอนนี้ก็คือเป็นเคียงโขง พูลวิลล่าค่ะ ในส่วนของโครงการหนึ่งค่ะ ซึ่งส่งมอบบ้านให้กับเจ้าของพูลวิลล่าครบทุกหลังแล้วเรียบร้อยค่ะ ฉะนั้นสำหรับใครที่หาที่พักนะคะ หาที่พักพูลวิลล่าที่เป็นบ้านเหมาหลังค่ะ ก็เชิญชวนค่ะท่านเข้ามาพักในส่วนของบ้านพูลวิลล่าเชียงคาน1ค่ะสำหรับบ้านแต่ละหลังก็จะมีชื่อค่ะเฉพาะที่ให้ท่านได้เลือกค่ะ สามารถเข้าไปชมในเพจต่างๆได้เลยค่ะ ถ้าที่ให้แนะนำหรือว่าเป็นชื่อที่คุ้นเคยกันเลยค่ะ ก็จะมีบ้านเคียงโขงพูลวิลล่า บ้านเคียงรักพูลวิลล่า บ้านเคียงฝันพูลวิลล่า บ้านสุมาลีพูลวิลล่าค่ะ แล้วก็ ที่เปิดใหม่น้องใหม่ค่ะ ก็จะมี บ้านปกป้องพูลวิลล่าค่ะ ถ้าจำไม่ผิดถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ พอมีบ้านให้เช่าหลายๆหลังท่านที่มาเป็นกลุ่มเป็นคณะท่านที่ชอบ ความเป็นส่วนตัวแต่ว่าไม่ได้เดินทางลำบากค่ะ เดินทางเข้ามาง่ายนิดเดียวค่ะ ห่างจากถนน เชียงคานปากชมเพียง 100 เมตรค่ะ แล้วก็ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่สำคัญของเชียงคาน แน่นอนว่าใครมาเชียงคานก็ต้องไม่พลาดที่จะไปเดินถนนคนเดินเชียงคานค่ะ ฉะนั้นพักที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ จะมาเป็นครอบครัวมาเป็น กลุ่มแก๊งเพื่อนค่ะ สาวโสดหนุ่มโสด แก๊ง ความชอบส่วนตัวหรือว่าเป็นคู่รักที่ต้องการพักบ้านพูลวิลล่าแบบชิลๆก็ เหมาะสมมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาอัปเดตในส่วนของ บ้านเคียงโขงเฟส 2กันค่ะ ที่ท่านทักเข้ามาในเพจค่ะ ก็คือ ส่วนของพื้นที่โครงการค่ะ จะเป็นบ้านที่ จะเป็นในส่วนของการขาย บ้านพูลวิลล่าให้กับเจ้าของพูลวิลล่าที่สามารถเอาไป manage ค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่เองหรือว่าท่านจะไว้พักผ่อนหรือ ไปทำเป็น บ้านพักพูลวิลล่าค่ะที่ สร้างรายได้ให้กับท่านในอนาคตก็ได้ค่ะ ตรงที่ เราเห็นอยู่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ยังว่างค่ะเป็นพื้นที่สร้างเป็นบ้านแบบบ้าน luxury ค่ะมี พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 180 ตารางเมตรซึ่งเป็นบ้านพื้นที่เยอะมากๆเลยค่ะเป็นบ้าน สามห้องนอน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะแล้วก็มีพื้นที่ในส่วนของสระว่ายน้ำ แบบจุกๆให้ทุกท่านเลยค่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตตัวแบบบ้านค่ะในหน้าเพจบ่อยๆขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะทีมขายก็จะมา แจ้งในส่วนของบ้านที่ยังว่างจองอยู่เพียง3หลังเท่านั้นนะคะ ใดๆคือถ้าลูกค้าเป็นกังวลเรื่องของเอกสารในการยื่นสินเชื่อค่ะเรามีการ ตรวจเอกสารหรือการเตรียมเอกสารให้กับ ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วค่ะ วันนี้มีในส่วนของการอัปเดตบ้าน สไตล์นอร์ดิกค่ะเป็นบ้าน หลัง C2 ค่ะที่มีการอัปเดตงานก่อสร้างส่วนของสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ เราชม บรรยากาศของ บ้านพูลวิลล่าแล้วก็ ทราบทำเลพอคร่าวๆแล้วนะคะ ลูกค้าที่ทักเข้ามาเรื่องของที่พักพูลวิลล่าค่ะก็จะขออนุญาตแจ้ง ให้ลูกค้าให้ท่านได้ทราบเลยนะคะว่าทางโครงการค่ะไม่ได้มีบ้านเพื่อปล่อยเช่าให้ท่านพักค่ะก็จะมี เจ้าของพูลวิลล่าค่ะบางหลังที่เขา นำไป ตกแต่งค่ะไปอัปเดตให้เป็นที่พักบ้านพูลวิลล่าแบบเหมาหลังก็สามารถ ทักเข้ามาขอในส่วนของที่อยู่ของเพจ บ้านที่ปล่อยเช่าได้นะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ระหว่างก่อสร้างค่ะ สกปรกนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังตรวจในส่วนของ ทำสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ โอเคค่ะ เราก็ชมในส่วนของ พื้นที่ทำเลที่ตั้งของโครงการไปแล้วคร่าวๆนะคะ เรามาดูหรือมาพูดคุยในเรื่องของรายละเอียด ตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของ รูปแบบของบ้านพูลวิลล่าค่ะ ก็จะมีอย่างที่แจ้งไป จะมีแบบบ้านนี่เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบบ้านโมเดิร์นลักชัวร์ค่ะ ภายในโครงการค่ะ ทางโครงการจะแบ่งถนน เข้าโครงการเป็น2ฝั่งค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของท่านที่เข้ามาพักแล้วก็ท่านที่เป็นเจ้าของบ้านค่ะ พอแบ่งถนนเป็น2ฝั่ง การจราจรในโครงการก็จะสะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ ตัวรูปแบบของสระว่ายน้ำค่ะ เราก็ปรับเปลี่ยนเป็นสระว่ายน้ำแบบ Overflow ค่ะ ซึ่ง มีการจัดสัดส่วนค่ะสระว่ายน้ำให้มีส่วนใน การ ถ่ายรูป การนั่งเล่นหรือว่าปาร์ตี้รอบสระค่ะ สำหรับในส่วนของ ราคาบ้านค่ะ ก็จะมีเริ่มต้นที่ 3.99 ล้านบาทค่ะ ซึ่งราคา 3.99 ยังว่างจองอยู่นะคะ ใช่ค่ะ ยังว่างจองอยู่สำหรับลูกค้าที่ต้องการรายละเอียดในส่วนของ แปลงที่ว่างจอง แล้วก็ในส่วนของ ขั้นตอนในการจองค่ะ การ ยื่นเอกสารเพื่อตรวจสอบ สินเชื่อหรือท่านไหนที่ต้องการซื้อสดก็ยินดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของ โปรโมชั่นใช่ไหมคะ โปรโมชั่นช่วงสิ้นปีค่ะสำหรับเชียงโขงพูลวิลล่าก็จะเป็นให้ในส่วนของ ของแถมค่ะ แล้วก็ในส่วนของการตรวจเอกสารที่เร็วขึ้นค่ะ ถ้าท่านไหนที่ เราเข้าใจว่าท่านที่เป็นเจ้าของกิจการค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการยื่นสินเชื่อแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าท่านก็จะเครดิตดีอยู่แล้วค่ะ เพียงเตรียมเอกสารค่ะ ให้เราภายใน 30 วันค่ะ เพื่อที่จะให้ได้โอนบ้านค่ะ ได้เร็วขึ้น ก็สำหรับของแถมแต่ละหลังก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ลองทักเข้ามาพูดคุยค่ะ เป็นเคส by เคสค่ะ แล้วก็ราคาบ้านแต่ละหลังก็จะต่างกันออกไปค่ะ จะมีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ 3 ราคาค่ะ ลองทักเข้ามาใน inbox กันได้นะคะ แบบบ้านยังว่างอยู่ 2 แบบเลย ทั้งแบบนอร์ดิกแล้วก็แบบ มินิมอล ขอโทษค่ะ แบบ modern luxury ค่ะ ถ้าชอบบ้านหลังใหญ่จองแบบ luxury ค่ะ แต่ถ้าชอบบ้านแบบ ประหยัดงบหรือ save งบ แล้วก็สามารถตกแต่งได้อีกมากมายค่ะ ก็จะเป็นบ้านแบบสไตล์นอร์ดิกค่ะ ที่เราเห็นหลังคากันอยู่ตอนนี้เลย สำหรับบ้านเคียงโขงพูน่าที่บางท่านบอกว่าสามารถซื้อแล้วอยู่เองได้ไหมได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ สามารถซื้อเป็นบ้าน พักต่างอากาศได้ค่ะ ทำเลคือดีมากๆค่ะ หรือ ท่านที่ต้องการบ้านเป็นบ้านพักอาศัยค่ะสำหรับโครงการเราค่ะจะมีที่พื้นที่ในเมืองค่ะเป็นหลักนะคะบ้านพัก บ้านเพื่อการที่อยู่อาศัยค่ะสำหรับหลังนี้เราก็เป็นบ้านสามารถซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ สามารถ ปล่อยเช่าหรือทำ กิจการอื่นๆของท่านได้ค่ะ สุดท้ายแล้วฝากไว้นะคะ ทางโครงการเคียงโขงพูล่าค่ะจะว่างให้ท่านเป็นเจ้าของเพียง3หลังสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ถ้าต้องการ ในส่วนของโปรโมชั่นหรือว่าสิทธิพิเศษอื่นใดค่ะลองทักเข้ามากันในเพจก่อนค่ะ ยินดีที่จะให้ข้อเสนอพิเศษช่วงส่งท้ายปีให้กับทุกท่านที่ต้องการเป็นเจ้าของพูลวิลล่าค่ะ หรือ สำหรับใครที่ต้องการที่พักค่ะ ต้องการบ้านพักแบบเหมาหลังค่ะ แนะนำโครงการเคียงโขงพูลวิลล่า1ค่ะ จะมีบ้านพักอยู่หลายหลังมีหลายรูปแบบหลายห้องค่ะ สามารถติดตามหรือว่าทักเข้ามาขอที่อยู่เพจ บ้านพูลวิลล่าที่ให้พักเป็นแบบเหมาหลังที่เชียงคานได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็จะพาชม คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยขึ้นนะคะเนื่องจากว่าสิ้นปีเราจะมีโปรโมชั่นอัปเดต แล้วก็จะมีงานอัปเดตให้กับลูกค้าที่จองเข้ามาจองบ้านเข้ามาเป็นว่าที่เจ้าของบ้านหลายๆหลังของโครงการแกรนด์วิววิลล่าเลย แล้วก็โครงการเคียงโขงพูลวิลล่าเชียงคานนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์หรือท่านที่สละเวลาแวบเข้ามาฟัง เราอัปเดตค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ